เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
ค่ะกลับเข้ามาในช่วงที่ 2 ของทางรายการนะคะแล้วก็ช่วงนี้ค่ะเราจะไปติดตามกันอีกนะคะปรากฏการณ์หนึ่งแหละค่ะที่เกิดขึ้นภายหลังจากน้ำลดนะคะนั่นก็คือการเดินหน้าฟ้องร้องหน่วยงานของรัฐกว่า 20 หน่วยงานด้วยกันอันเนื่องมาจากนะคะการบริหารงานในแง่ของการจัดการน้ำที่ล้มเหลวจนก่อให้เกิดความเสียหายในวงกว้างค่ะโดยนายศรีสุวรรณจันยานะคะนายกสมาคมต่อต้านสภาวะโลกร้อนได้เปิดเผยกับทางสำนักข่าวทีนิวส์นะคะถึงกรณีการยื่นฟ้องต่อศาลปกครองในกรณีที่รัฐบาลนั้นได้ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่จนกระทั่งเป็นเหตุนะคะให้เกิดน้ำท่วมแล้วก็สร้างความเสียหายอย่างหนักโดยกล่าวค่ะว่าในวันพรุ่งนี้นะคะทางสมาคมจะไปยื่นคำร้องต่อศาลปกครองในเวลา 10 นาฬิกาโดยจะนำเอารายชื่อประชาชนกว่า 500 รายยื่นเรียกร้องค่าเสียหายจากทางรัฐบาลในวงเงินตั้งแต่ 100,000 บาทจนกระทั่งถึง 3 ล้านบาททั้งจากภาคเอกชนและภาคประชาชนค่ะโดยสำหรับหน่วยงานของรัฐที่เกี่ยวข้องนะคะมีราว 20 หน่วยงานด้วยกันอาทิศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กรมชลประทานและกรุงเทพมหานครเป็นต้นที่เกี่ยวข้องกันนะคะกับการจัดการปัญหาน้ำท่วมโดยจะมีการยื่นฟ้องในข้อหาละเว้นการปฏิบัติหน้าที่จนเป็นเหตุให้เกิดความเสียหายตามมาตรา 157ด้านนายเกรียงศักดิ์วรมงคลชัยอุปนายกฝ่ายปฏิบัติการสภาทนายความประธานกรรมการให้ความช่วยเหลือทางกฎหมายแก่ผู้ประสบอุทกภัยปี 2554 เปิดเผยกับทางสำนักข่าวทีนิวส์นะคะถึงความคืบหน้าในการยื่นฟ้องรัฐบาลเขาว่าขณะนี้ได้ร่างคำร้องเสร็จเรียบร้อยแล้วโดยทางสภาทนายความจะนำรายชื่อประชาชนกลุ่มแรกนะคะเกือบ 200 รายชื่อค่ะฟ้องต่อศาลปกครองเพื่อเรียกค่าเสียหายโดยจะเร่งดำเนินการฟ้องร้องไม่เกินสิ้นเดือนธันวาคมนี้นะคะและสำหรับสมาคมต่อต้านสภาวะโลกร้อนนี้นะคะก็ได้รับการประกาศขึ้นเป็นทะเบียนสมาคมประจำกรุงเทพมหานครโดยกระทรวงมหาดไทยค่ะเมื่อช่วงวันที่ 14 กันยายนนะคะปี 2550 โดยมีทะเบียนเลขที่จ 4609/2550 และประกาศในราชกิจจานุเบกษาเล่มที่ 124 ตอนที่ 112 ง ลงวันที่ 20 ธันวาคม 2550 ค่ะโดยวัตถุประสงค์นะคะของการจัดตั้งสมาคมต่อต้านสภาวะโลกร้อนนั้นก็ประกอบไปด้วย 1. ติดตามตรวจสอบนะคะแหล่งกำเนิดมลพิษที่เป็นต้นเหตุของปัญหาสภาวะโลกร้อนและเหตุภาวะมลพิษต่างๆที่ก่อให้เกิดความเสียหายต่อบุคคลสัตว์พืชทรัพย์สินทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม 2. เผยแพร่ความรู้กฎหมายเกี่ยวกับมลพิษและสิ่งแวดล้อมแก่ประชาชนหรือกลุ่มเสี่ยงต่างๆที่อาจได้รับอันตรายหรือความเสียหายจากภาวะมลพิษจากแหล่งกำเนิดมลพิษต่างๆรวมทั้งเป็นผู้แทนในการฟ้องร้องต่อศาลเพื่อเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนค่าเสียหายค่าชดเชยให้กับประชาชนชุมชนและสาธารณชน 3. ส่งเสริมสิทธิและหน้าที่ของประชาชนตามรัฐธรรมนูญในการจัดการทางด้านการคุ้มครองสิ่งแวดล้อมและอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติให้ใช้ประโยชน์ได้อย่างสมดุลยั่งยืนและเกิดความมั่นคงทางนิเวศ 4. ส่งเสริมการปลูกและรักษาป่า รักษาน้ำและลุ่มน้ำ รักษาสัตว์ป่า ให้สังคมได้ตระหนักถึงปัญหา และผลกระทบจากสภาพความเสื่อมโทรมของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ทั้งในเมืองและชนบท 5. รณรงค์และสร้างเครือข่ายการจัดการทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง พิทักษ์ป่าชายเลน หญ้า ทะเล ปะการัง พืชและสัตว์ทะเลทุกประเภท 6. รณรงค์และส่งเสริมการนำองค์ความรู้ด้านการจัดการมลพิษและสิ่งแวดล้อม การอนุรักษ์พลังงาน การอนามัยสิ่งแวดล้อม การสร้างเสริมสุขภาพ สุขภาวะที่ดี การคุ้มครองผู้บริโภค การจัดการสวัสดิการสังคม การคุ้มครองแรงงาน และเทคโนโลยีสะอาด เผยแพร่สู่เยาวชนและประชาชนทั่วไป 7. ดำเนินงานบริการทางด้านวิชาการ การศึกษาวิจัย การฝึกอบรม การให้การปรึกษาทางวิชาการ การจัดทำรายงานการวิเคราะห์ หรือประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม ให้กับหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน และสำหรับนะคะการยื่นฟ้องต่อศาลปกครอง ในกรณีที่รัฐบาลนั้นละเว้นในการปฏิบัติหน้าที่เป็นเหตุให้น้ำท่วม และก็สร้างความเสียหายอย่างหนักของทางสมาคมต่อต้านสภาวะโลกร้อนในครั้งนี้นะคะ เราจะได้ไปสอบถามในแง่ของรายละเอียดและความเป็นมา ในการเดินหน้าฟ้องร้อง 20 หน่วยงานรัฐค่ะ กับทางคุณศรีสุวรรณจรรยานะคะนายกสมาคมต่อต้านสภาวะโลกร้อนนะคะ ซึ่งเราคงจะได้พูดคุยกันนะคะ เกี่ยวกับรายละเอียดและก็เนื้อหาต่างๆ ที่จะมีการยื่นฟ้องในวันพรุ่งนี้ค่ะ แต่ว่าในขณะนี้นะคะ สายของทางคุณศรีสุวรรณนั้นยังไม่พร้อมนะคะ เดี๋ยวเราคงจะได้พูดคุยกันเอาละค่ะ สายคุณศรีสุวรรณนั้นเข้ามาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะคุณศรีสุวรรณคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ คุณศรีสุวรรณคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ คงจะต้องสอบถามกันถึงความเคลื่อนไหวในวันพรุ่งนี้นะคะว่า
ครับครับ
จะมีการยื่นฟ้องแล้วใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับ
ค่ะ ทุกอย่างเตรียมพร้อมไว้หมดแล้ว
ครับ
ค่ะ มีเหตุผลในการยื่นฟ้องว่ายังไงบ้างคะ
คือ เหตุ ฟ้องก็คือว่าเนื่องจากว่า ความผิดพลาดความล้มเหลวในการบริหารจัดการน้ำท่วมของรัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ
ค่ะ
นำไปสู่ความเดือดร้อนความเสียหายให้เกิดขึ้นกับประชาชนในพื้นที่หลายจังหวัดของประเทศเราเนี่ยนะครับ เราเรียกร้องให้รัฐบาลได้ ชดเชยนะครับ ความเสียหายตามความเป็นจริงให้กับประชาชนนะครับ แต่ว่ารัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพิกเฉยเราไม่มีหนทางอื่นก็เลยต้องมาขออำนาจศาลปกครองในการที่จะพิพากษา ให้เป็นไปตามคำขอของผู้ฟ้องคดี โดยหลักในการฟ้องก็มีอยู่3ประเด็นนะครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะประเด็นตามพระราชบัญญัติจัดตั้งและวิธีพิจารณาคดีปกครองปี 2542 ในมาตรา 9 นั่นคือ ประเด็นที่ 1 ก็คือการ กระทำ โดยมิชอบด้วยกฎหมายนะครับ หรือ ส่อไปในทางไม่สุจริตนะครับประเด็นที่สองก็คือการกระทำหรือละเว้นการกระทำนะครับหรือปฏิบัติหน้าที่ล่าช้าเกินสมควร ส่วนประเด็นที่สามก็คือเป็นการปฏิบัติหน้าที่แต่ก่อให้เกิดผลกระทบหรือก่อให้เกิดในทางละเมิดทำให้เกิดความเดือดร้อนเสียหายแก่ประชาชนทั้งสามประเด็นนี้เราได้รวบรวมพยานข้อมูลและหลักฐานต่างๆที่เกิดวิกฤตการณ์น้ำท่วมตั้งแต่ภาคเหนือตอนล่างมาจนถึงกรุงเทพมหานคร จนถึงอ่าวไทยเนี่ยนะครับมีพยานหลักฐานมากมายที่จะอธิบาย ประเด็นการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ประเด็นการ ปฏิบัติหน้าที่ล่าช้าเกินสมควรหรือประเด็นในเรื่องของการปฏิบัติหน้าที่ในทางละเมิดซึ่งเชื่อว่าข้อมูลหลักฐานต่างๆที่สมาคมรวบรวมเนี่ยจะมีน้ำหนักเพียงพอที่จะให้ศาลได้พิพากษาเพื่อให้
ค่ะ
รัฐบาลและหน่วยงานที่ถูกฟ้องคดีเนี่ยรับผิดชอบชดใช้ค่าเสียหายที่เกิดขึ้นจากความผิดพลาดล้มเหลวในครั้งนี้ได้ครับ
ค่ะทีนี้คุณศรีสุวรรณพอจะยกข้อมูลนะคะบางเนื้อหาบางประเด็นนะคะที่ไปสนับสนุนทั้ง3ประเด็นที่คุณศรีสุวรรณเนี่ยจะยกนะคะไปยื่นฟ้องกับทางศาลปกครองให้ได้ฟังบ้างได้ไหมคะว่ามี
ครับ เริ่มต้นก็คือว่าเนื่องจากเรามีพระราชบัญญัติป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยปี
รายละเอียดยังไงบ้าง
2550 อยู่แล้ว
ค่ะ
แต่ว่าโดยมีคณะกรรมการคือในกฎหมายเนี่ยกำหนดให้มีคณะกรรมการกปพช.ระดับชาตินะครับ
ค่ะ
ซึ่งก็หมายถึงคณะกรรมการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยระดับชาติอยู่แล้วโดยมีท่านนายกรัฐมนตรีเป็นประธานหรือรองนายกรัฐมนตรีท่านใดท่านหนึ่งที่นายกรัฐมนตรีมอบหมายโดยมี กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเป็นเลขานุการ
ค่ะ
แต่ประเด็นก็คือว่าท่านนายก ละเว้นเพิกเฉย
อืม
ไม่นำกฎหมายฉบับนี้มาดำเนินการกลับไปแต่งตั้งคณะกรรมการสปภ.ขึ้นมานะครับแล้วก็เอาคนซึ่ง อาจจะไม่ค่อยมีความรู้ความสามารถตรงกับสายงานนักมานั่งบริหารหรือนั่งจัดการปัญหาน้ำท่วมของประชาชนจนก่อให้เกิดผลกระทบมากมายตามมานะครับนี่ก็เป็นประเด็นหนึ่งที่เราจะชี้ให้ศาลเห็นนะครับ
ค่ะ
ประเด็นที่สองก็คือเรื่องของการบริหารจัดการ ซึ่งนำไปสู่ความขัดแย้งที่เช่น การตั้งบิ๊กแบ็กในหลาย ๆ พื้นที่ทำให้ชุมชน
อืม
ที่อยู่เหนือคันกั้นน้ำกับใต้คันกั้นน้ำเนี่ยเกิดทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับ ถือว่าเป็นการปฏิบัติที่ไม่เป็นธรรมด้วย นอกจากนั้นในเรื่องของการ แจกจ่ายอาหารเครื่องดื่มและอุปกรณ์ช่วยเหลือหรือยังชีพกับประชาชนนั้น ดำเนินการอย่างไม่ทั่วถึงและก็มีการเลือกที่รักมักที่ชังนะครับของบริจาคบางส่วนกับ มีการแอบอ้างโดยใส่ชื่อนักการเมืองเข้าไปให้กับประชาชนอย่างนี้เป็นต้นถือว่าเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายละเมิดกฎหมายนอกจากนั้นยังมีส่วนที่ปล่อยให้นักการเมืองในสังกัดพรรคของรัฐบาลเข้ามาเกี่ยวข้องกับการบริหารของบริจาคหรือแม้แต่การบริหารจัดการน้ำเสียเช่นความขัดแย้งที่เกิดขึ้นจากการเปิดประตูน้ำคลองสำวาประตูน้ำพระพิเรนหรือแม้แต่บริเวณคลองมหาสวัสดิ์นะครับรวมทั้งบิ๊กแบ็กที่บริเวณดอนเมืองด้วยสิ่งต่างๆเหล่านี้เราได้พยายามชี้ให้เห็นถึงประเด็นความผิดพลาดความล้มเหลวและการละเว้นปฏิบัติหน้าที่ของหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะค่ะคาดหวังในคดีนี้ไว้ว่ายังไงบ้างคะ
ผมเชื่อมั่น 100% ว่าคดีนี้จะนำไปสู่คำพิพากษาให้ศาลท่าน
อืม
พิพากษาตามคำขอของผู้ฟ้องคดีได้ครับ
ค่ะ
แต่ การที่ศาลจะสั่งจ่าย ค่าเสียหายหรือมูลค่าความเสียหายเป็นเช่นใดนั้นข้อนี้ไม่สามารถที่จะก้าวล่วงได้เป็นดุลพินิจของศาลหรือท่านองค์คณะของตุลาการศาลปกครองที่จะพิจารณาให้ต่อไปครับ
อืม ค่ะมองว่านะคะคดีนี้เนี่ยจะเป็นตัวอย่างหรือว่าบรรทัดฐานต่อไปในอนาคตไหมคะ
ผมเชื่อมั่นว่าคดีนี้เข้าใจว่าเป็นคดีที่ไม่เคยเกิดมาก่อนใน
ค่ะ
โลกนี้คดีนี้อาจจะเป็นครั้งแรกในโลกที่ประชาชนพร้อมใจกันในการที่จะใช้สิทธิ์ในการที่มีตามกฎหมายเนี่ยไปฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายจากหน่วยงานรัฐและเชื่อมั่นว่าคำพิพากษาหรือคำสั่งของศาลเนี่ยจะเป็นบรรทัดฐานที่จะทำให้นักการเมืองไม่ว่าใครในอนาคตนะฮะหรือนักการเมืองในปัจจุบันเนี่ยนะครับได้ใช้เป็นมาตรฐานว่าต่อไปนี้การบริหารราชการแผ่นดินนั้นการเลือกบุคคลที่จะเข้ามาดำรงตำแหน่งในหน้าที่การงานไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งทางการเมืองหรือตำแหน่งของข้าราชการบริหาร
อืม
ในชั้นสูงเนี่ยจะต้องเลือกคนที่มีความรู้ความสามารถไม่ใช่เลือกคนที่เอามา อยู่ในตำแหน่งโดยมีผลประโยชน์หรือการตอบแทนกันทางการเมืองอย่างเดียวโดยเอาความทุกข์ยากของประชาชนเป็นตัวตั้งนั้นคงไม่ได้ต่อไปแล้วนะครับก็เชื่อมั่นว่ามาตรฐานของคำพิพากษาจะเป็นประโยชน์ให้กับประชาชนเป็นประโยชน์ของนักการเมืองในอนาคตได้ครับ
ค่ะ อืม ค่ะและสำหรับ500รายชื่อนะคะที่มีการรวบรวมนะคะมาเพื่อยื่นฟ้องกับภาครัฐในครั้งนี้นะคะ
ครับ
มีประชาชนจากภาคส่วนไหนบ้างคะ
ประชาชนค่อนข้างที่จะหลากหลายนะครับ
ค่ะ
แต่ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับตั้งแต่อยุธยานะครับปทุมธานีนนทบุรีนครปฐมฉะเชิงเทรา
อืม ค่ะ อืม
นะครับและกรุงเทพมหานครในหลายๆเขตที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาน้ำท่วมในครั้งนี้แต่ประเด็นปัญหาก็คือว่า <coughs> เราไม่ได้ จะติดนะฮะว่าในการฟ้องร้องในวันพรุ่งนี้แล้วเนี่ยจะยุติการช่วยเหลือประชาชน หลังจากวันพรุ่งนี้ที่ยื่นให้กับศาลแล้วเนี่ยหากประชาชนท่านใดเพิ่งได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารหรือเพิ่งได้มาชมรายการในวันนี้เนี่ยหากต้องการที่จะใช้สิทธิ์ในการเรียกร้องเพื่อฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายเนี่ย
ค่ะ อืม
และจะมอบอำนาจให้กับสมาคมในการเป็นตัวแทนในการดำเนินคดีได้เนี่ยก็ยังสามารถที่จะร้องเรียนแล้วก็ส่งจดหมายหรือหนังสือมอบอำนาจมาให้สมาคมเพื่อสมาคมจะได้รวบรวมเข้าไปยื่นฟ้องหรือยื่นเป็นผู้ร้องสอดก็เป็นคดีได้ในอนาคตอันใกล้นี้ครับเป็นล็อตที่2เป็นล็อตที่3ตามไปครับ
ค่ะเอาละค่ะขอบพระคุณมากนะคะคุณศรีสุวรรณค่ะ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะค่ะสวัสดีค่ะเอาเป็นว่าวันพรุ่งนี้นะคะก็คงต้องรอเกาะติดกันที่ศาลปกครองแล้วค่ะในช่วงเวลา 10 โมงเช้านะคะที่จะมีการยื่นฟ้องในกรณีของความผิดพลาดนะคะที่เกิดขึ้นในช่วงของสถานการณ์น้ำท่วมนั่นเองค่ะช่วงนี้เราก็ไปพักกันก่อนสักครู่หนึ่งค่ะ